ตา 10 เตานะคะ ทุกคน ร้อนประมาณนั้นเลยนะ หน้านี่แทบจะไหม้เลยนะทุกคน พอทำงานพูดได้ว่า 10 กว่าชั่วโมงนะคะ ทำงานเข้างานตั้งแต่ 6 โมงจนถึง 2 ทุ่มครึ่ง 3 ทุ่มนะคะ กว่าจะได้นอนก็ประมาณ 5 ทุ่มเที่ยงคืนเนาะ กระดงกระเด็นเต็มแขนหมดเลยเนาะ เม็ดข้าวเนี่ยมันโดนแบบเป็นแผลหมดเลยนะ เริ่มแบบทรุดโทรมนะคะ ตอนนั้นก็มีความคิดที่อยากจะออกนะคะ แต่ก็รู้สึกสงสารเฮียนะคะ 500 550 นะคะ ทุกคน เป็นวันละ 700 นะคะ สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆ ท่าน แล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆ ท่านนะคะ มื้อนี้ก็มาพบกับฟ้าใสคือเก่าเนาะพี่น้อง ก็คือว่ามื้อนี้ฟ้าใสสิมาเว้าถึงประสบการณ์การเป็นแม่ครัวเนาะพี่น้อง ครั้งหนึ่งเฮาเคยเป็นแม่ครัวเนาะพี่น้อง ทำงานร้านอาหารเนาะพี่น้อง ทำงานผัดกับข้าวเนาะพี่น้อง ผัดอาหารตามสั่ง เป็นแม่ครัวอาหารตามสั่งนะคะ ทุกคน แล้วก็ตอนนั้นทำงานสองเวลานะคะ สองกะเนาะ ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตเนาะพี่น้อง ใช้ภาษาไทยลาวเนาะพี่น้อง เพราะว่าเผื่อสิมีพี่น้องหรือว่าสิมีพี่ๆ บางคนเนาะ เพิ่นบ่เข้าใจในบางคำเนาะ ในบางศัพท์เนาะพี่น้อง ก็เพื่อเป็นการสื่อสารง่ายเนาะ เข้าใจง่าย ก็จะขออนุญาตใช้ภาษาไทยลาวปนกันเนาะพี่น้อง สลับไปสลับมาเนาะ เฮาก็มาเข้าเรื่องราวกันเลยเนาะพี่น้อง ก็คือต้องย้อนกลับไปในปี 2564 นะคะทุกคน ช่วงนั้นฟ้าใสก็ทำงานอยู่ที่ร้านขายของแห่งหนึ่งนะคะ ในกรุงเทพนี่แหละเนาะ ตอนนั้นทำงานประจำอยู่นะคะ ตอนนั้นเรามีงานประจำอยู่ แล้วก็พอทีนี้ในช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่สถานการณ์โควิดกำลังเข้ามาพอดีนะทุกคน สถานการณ์กำลังวุ่นวายเนาะ ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าต่างๆ นะทุกคน เศรษฐกิจนะคะ ตอนนั้นก็เริ่มซบเซานะคะ ทุกคน ก็เริ่มเงียบเหงาไปตามๆ กันนะคะ ตอนนั้น แล้วก็ทำให้ร้านค้าก็ยอดตกนะคะ จากที่เราเคยได้เงินเดือนเท่านี้ แล้วก็ได้ค่าคอมนะคะ ถ้าเราขายดีเขาก็จะแบ่ง เถ้าแก่ก็จะแบ่งค่าคอมให้เรานิดๆ หน่อยๆ นะคะ จากยอดขายแบบอย่างนี้เนาะ พอโควิดเข้ามาเนาะ ก็ทำให้ยอดขายนี่มันตกลง แล้วก็รายได้เราก็น้อยลงนะคะ ฟ้าใสก็เลยมีความคิดที่อยากจะมีอาชีพติดตัวนะคะ ตอนนั้น เพราะว่าคิดว่าเราอยู่แบบนี้ต่อไปก็คงไม่ดีเนาะทุกคน เพราะเห็นหลายๆ คนหลายๆ ที่เขาก็เริ่มแบบตกงานนะคะ หรือว่าเถ้าแก่เลิกจ้างนะคะ เราก็เลยมีความคิดที่อยากจะมีอาชีพติดตัวนะคะ อย่างน้อยถ้าเขาเลิกจ้างหรือว่าแบบเราไม่ได้ทำงานเลยอย่างนี้ก็ยังดี มีอาชีพติดตัวแบบไม่อดตายอย่างนี้เนาะทุกคน ถ้าสมมุติเรากลับไปอยู่บ้านเราอย่างเงี้ย ก็อย่างน้อยก็มีอาชีพติดตัวไป เราอาจจะได้ทำนู่นทำนี่ขายอย่างนี้เนาะทุกคน เราก็เลยตัดสินใจ ตอนนั้นตัดสินใจเข้าไปคุยกับเถ้าแก่นะคะ เพราะว่าเราอะทำงานกับเขาอยู่เนาะ ก็คือตอนนั้นเราก็ตัดสินใจเข้าไปคุยกับเถ้าแก่นะคะทุกคน แล้วก็บอกเขาไปว่าอยากจะมีอาชีพเพิ่มนะคะ อยากจะมีแบบอาชีพติดตัว อยากจะหารายได้เพิ่มอะไรอย่างนี้เนาะ บอกเขา ทีแรกเขาก็ตกใจนะคะ เขาก็คิดว่าเราจะออกนะคะทุกคน ไม่อยากให้ไปทำอย่างนี้เนาะ เพราะว่าเขากลัวเราอะออกจากเขาเนาะ เขาก็ไม่อยากหาลูกน้องใหม่นะคะ เพราะว่าหาลูกน้องใหม่นี่ก็ต้อง มันเสียเวลาเนาะทุกคน ต้องมานั่งสอน แล้วก็ต้องกว่าจะเป็นงานนะคะ กว่าจะเข้าใจกันเนาะ เราก็เลยอธิบายให้เขาฟังว่าเราไม่ได้ออกนะคะ ที่เราจะไปทำนี่ก็คือแบบ จะไปทำเพิ่มอย่างนี้ก็คือเรายังทำกับเขาอยู่อะไรอย่างนี้เถ้าแก่เขาก็เข้าใจเขาก็เลยบอกว่าอ๋อถ้าอย่างนั้นก็ได้อย่างนี้เนาะทุกคนก็เลยวันนั้นไปถามเพื่อนๆนะคะถามคนที่เขาเคยทำงานเกี่ยวกับอาหารนะคะเวลาผ่านไปได้ประมาณ7วันนะคะทุกคนเพื่อนก็โทรมาบอกฟ้าใสว่า รู้จักร้านทำอาหารตามสั่งเนาะคะตอนนั้นลูกน้องเขาก็ออกพอดีนะคะลูกน้องเขาเพิ่งลาออกไปประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะตอนนั้นพอดีพอดีจังหวะพอดีเนาะเพื่อนเราก็ไปถามเขาก็เลยบอกว่าอ๋อเขารับคนอยู่นะรับพนักงานอยู่รับแม่ครัวอยู่อย่างนี้นะคะ เขาก็เลยให้เบอร์ฟ้าใสมานะคะเราก็รีบโทรไปเลยนะคะทุกคนเราก็ดีใจเนาะตอนนั้นพอได้เบอร์มาแล้วก็รีบโทรไปเลย โทรไปก็ปรากฏว่าเป็นผู้ชายรับนะคะทุกคนก็น่าจะเป็นเฮียนะคะตอนนั้นเฮียรับก็ได้คุยกันแล้วก็นัดเข้าไปสัมภาษณ์งานตอนเวลาประมาณ5 โมงนะคะทุกคนเพราะว่าฟ้าใสนี่ปิดร้าน4 โมงนะคะพอถึง4 โมงเย็นเราก็รีบปิดร้านเลยนะคะทีนี้ไปถึงก็คำถามแรกเลยนะคะที่เฮียถามมาก็คือเฮียถามเราว่าเคยทำงานเป็นแม่ครัวมาก่อนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เราก็เลยบอกว่าไม่เคยนะคะแล้วก็เฮียก็ถามต่ออีกว่า และรู้ไหมว่างานแม่ครัวนี่มันเหนื่อยนะเหนื่อยมากนะเขาก็พูดอย่างนี้เราก็เลยบอกว่าอ๋อก็พอรู้มาบ้างค่ะว่ามันเหนื่อยนะคะเราก็บอกว่าเราทนได้อะไรอย่างนี้เนาะเพราะว่าฟ้าใสก็เป็นคนที่แบบสู้งานอยู่แล้วเนาะทุกคนก็เลยไม่กลัวนะคะตอนนั้นเราเฮียก็บอกว่าโอเคถ้าทนได้ก็ดีนะแต่เฮียก็บอกว่าขอให้อยากได้คนที่ทนจริงๆนะคะคนที่แบบสามารถอยู่ได้แบบนานๆอย่างนี้เนาะทุกคนแล้วก็เฮียก็เลยบอกว่าให้ค่าแรงวันละ450นะคะเฮียบอกว่าเริ่มงานก่อนประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือ2อาทิตย์หรือว่าเดือนหนึ่งถ้าเป็นงานก็จะขึ้นให้นะคะตามความสามารถของเราเขาก็พูดอย่างนี้นะคะ ที่ร้านนี่จะเข้างาน 9:40 นะคะแล้วก็จะเลิก2 ทุ่มถ้าวันไหนติดลูกค้าหรือว่ามีออเดอร์ก็จะเลทไปถึง 2 ทุ่มครึ่งนะคะเฮียก็เลยบอกว่าถ้าจะทำก็พรุ่งนี้ก็มาเริ่มงานได้เลยนะคะเขาก็บอกทีนี้เราก็กลับบ้านไปนอนพอตอนเช้ามาเราก็ตื่นตั้งแต่ตี 4:30นะคะ ตี 4:30หาตี 5นะคะเพราะว่าต้องไปเข้างาน6 โมงนะคะต้องไปเปิดร้านให้เถ้าแก่6 โมงเนาะที่เราทำอยู่ถึง9 โมงแล้วเราก็จะออกจากร้านประจำเราแล้วก็จะไปเข้างานแม่ครัวต่อนะคะทีนี้ไปวันแรกเลยนะคะเราก็ไปเราก็ไม่รู้เรื่องเนาะไปวันนั้นก็เสื้อแขนสั้นเลยนะคะทุกคนไม่ได้ถืออะไรเลยแล้วก็แมสอันเดียวนะคะแมสบางๆนะคะอันเดียวแล้วก็มีหมวกใบหนึ่งเพราะว่าหมวกนี่เฮียจะบอกมาก่อนเลยนะคะว่าต้องใส่หมวกแม่ครัวนะคะแบบคลุมผมนะคะทุกคน กันผมตกใส่อาหารนะคะทุกคนเพื่อความสะอาดนะคะพอไปถึงวันแรกนะคะทุกคนตอนนั้นก็เจอผู้หญิงคนเดียวนะคะตัวเล็กๆผู้หญิงบ้านเดียวกันนะคะจะมาก่อนเรา9 โมงเนาะเขาก็จะมาบอกให้เราเข้าไปในห้องครัวนะคะตอนนั้นขออธิบายห้องครัวก่อนนะคะทุกคนคือห้องครัวนี้ไม่ได้อยู่ในบ้านนะคะก็คืออยู่นอกบ้านนะคะทุกคนอยู่แบบข้างๆบ้านแบบคล้ายๆแบบเขาก่อออกมาเป็นห้องเล็กๆนะคะทุกคนความกว้างประมาณ วาหนึ่งนะคะ กว้างวาหนึ่งแล้วก็ความยาวประมาณ 3 เมตรนะคะ ทุกคนก็เตาแก๊ส2ตัว แล้วก็จะมีเครื่องดูดควันนะคะ อันนึงที่แบบเวลาเราทำอาหารเสียงดัง ๆนะคะตอนนั้นก็จะมีพัดลมตัวเล็กตัวหนึ่งนะคะ เข้าไปก็คือแบบ บรรยากาศตอนนั้นรับรู้ได้เลยแบบคือร้อนมากนะคะ ทุกคนแล้วก็จะมีกลิ่นนะคะ ตอนนั้นกลิ่นอาหารนะคะ เพราะว่าหลายๆอย่างเนาะปนกันเนาะตอนนั้น ก็คือบรรยากาศกลิ่นกับบรรยากาศมันก็ไม่ได้เหมือนข้างนอกแล้วก็ทุกคนเดินเข้าไปก็รู้เลยว่ากลิ่นห้องครัวนะคะ ขออธิบายก่อนนะคะว่าในร้านจะมีพนักงานทั้งหมดอยู่3คนนะคะ ก็จะมีแคชเชียร์คนหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีน้อยนะคะ น้อยที่เป็นคนที่เตรียม ทุกสิ่งทุกอย่างเตรียมกับข้าวไว้ให้เราผัดนะคะ ทุกคนเวลาเราจะผัดกับข้าวนะคะ น้อยก็เตรียมใส่ถ้วยมายกให้เราเลยนะคะ เราก็มีหน้าที่ผัดอย่างเดียวนะคะ ทุกคนทีนี้ก็จะมีน้อยนะคะ เข้ามาบอกเราว่าหน้าที่ของเรานะคะ สิ่งแรกเลยที่เราต้องทำนะคะ วันแรกที่เราไปก็คือล้างผักก่อนนะคะ เพราะว่าเขาจะแช่ไว้นะคะ ต่อมาก็จะล้างพวกไก่นะคะ ล้างไก่ล้างกุ้งนะคะ ล้างปลาหมึก ล้างเนื้อล้างออเดอร์แรกก็จะเป็นต้มยำกุ้งนะคะ ตอนนั้นเราก็ ต้มยำกุ้งเนาะเฮียก็เลยเข้ามาถามทีนี้ว่าทำเป็นไหมแต่เฮียเขาจะมีสูตรให้นะคะ มีสูตรของทางร้านเขานะคะ เราก็เลยบอกว่าเคยทำกินเฉยๆนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าสูตรทางร้านเป็นยังไงนะคะเฮียก็เลยเข้ามาสอน เข้ามาบอกเราว่าให้ใส่เท่าไหร่เท่าไหร่เนาะก็คือตามสูตรของเขาเนาะจำเอาแต่ต้มยำกุ้งมันทำง่ายใช่ไหมคะเราก็เลยจำได้ดีนะคะ ตอนนั้นทำมาแรกเนาะคะเราก็แบบ เดอๆดาๆเนาะทุกคนเนาะก็ไม่ค่อยเป็นเนาะ ไม่ได้เป็นเหมือนที่เราคิดไว้นะคะ พอสักพักหนึ่งออเดอร์เข้ามาเยอะมากทุกคนเข้ามารัวๆเลยนะคะ ตอนนั้น 10 20 30 นะคะ ทุกคนเพราะว่าเราขายในแอปด้วยเนาะมันก็เลยออเดอร์ก็เลยต้องเยอะลูกค้ารอหน้าร้านก็คิวยาวนะคะแบบไรเดอร์ก็มารอนะคะ คือตอนนั้นเราก็ช่วยเฮียทำกับข้าวนะคะ โอ้โหนะคะ ทุกคนมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดนะคะ งานกับข้าววันแรกบอกเลยแบบน้ำมันนะคะ ทุกคนกระดงกระเด็นเต็มแขนหมดเลยเนาะเม็ดข้าวเนี่ยมันโดนแบบเป็นแผลหมดเลยนะเฮียก็เลยบอกว่าอ๋อเป็นเรื่องปกติเฮียบอกว่าเฮียโดนประจำจนชินเฮียบอกอย่างนี้ จนเป็นพงเป็นแผลหมดเลยบางทีเราก็ดู แขนเฮียนะคะ ก็คือมีแผลเป็นด้วยนะ เมนูเกี่ยวกับทอดนะคะ อันดับหนึ่งเลยก็คือไส้กรอกอีสานนะคะ ทุกคนคงรู้เนาะไส้กรอกอีสานนี่จะมีแบบข้าวนะคะ ในไส้กรอกอีสานจะมีข้าวนะคะ ทุกคน เวลาเราทอดมันก็จะกระเด็นนะคะน้ำมันกระเด็นแบบโอ้โห ระเบิดตุ้มตามตุ้มตามเลยทุกคนแบบ <laughs> เราเห็นแล้วก็คือกลัวนะคะ ตอนนั้นเข้าไปทำงานใหม่ๆเนาะ เราวันนั้นก็คือแบบ โอ้โหนรกเลยนะทุกคนเราไม่เคยรู้ว่างานแม่ครัวคือแบบจะ โหดขนาดนี้เนาะทุกคนไม่รู้ว่างานแม่ครัวจะแบบลำบากนี้เนาะทุกคนเราไม่เคยรู้มาก่อนเลยเนาะเพราะเราไม่เคยทำเราก็แค่เคยได้ยินผ่านๆว่าแม่ครัวมันเหนื่อยนะคะ แต่ไม่รู้ว่ามันเหนื่อยขนาดนี้เนาะไม่รู้ว่ามันยากขนาดนี้เนาะ วันนั้นพอเราไม่ได้ถือเสื้อแขนยาวไปนะคะ เราใส่แต่เสื้อแขนสั้นเนาะก็เลยโดนน้ำมงน้ำมันกระเด็นใส่คอด้วยนะทุกคนกระเด็นใส่แขนแบบหมดเลยเนาะวันนั้นวันแรกด้วยเนาะคิดในใจเนาะว่าเราจะรอดไหมเนี่ยจะทำได้ไหมอะไรอย่างนี้เนาะแบบมันน่ากลัวเนาะทุกคนเราแบบไปอยู่ในจุดนั้นก็คือมันวุ่นวายมากแล้ววันนั้นก็คือออเดอร์ก็เยอะเนาะเราก็ยิ่งทำไม่ค่อยเป็นเนาะทุกคนตอนนั้นก็คืออากาศร้อนมากก็คืออันดับหนึ่งแล้วทุกคนร้อนมากร้อนสุดๆนะคะร้อนเหมือนกับทุกคนนึกดูเหมือนกับเราอยู่หน้าเตา10เตานะคะทุกคนร้อนประมาณนั้นเลยนะหน้านี่แทบจะไหม้เลยนะทุกคนรู้สึกหน้าของเรานี่แบบแสบไปหมดเลยนะคะทุกคนเราจะจ้องหน้าเตาอย่างนี้เนาะทั้งวันความรู้สึกเหมือนมันจะไหม้เลยนะคะหน้านี่แบบมันแสบไปหมดเลยเนาะ ผิวนี่ก็คือแสบหมดเลยนะทุกคนเพราะว่ายืนทั้งวันเนาะหน้าเตาทั้งวันคือเราต้องยืนหน้าเตาตลอดทั้งวันนะคะต้องยืนตลอดทั้งวันเลยเพราะว่าส่วนมากออเดอร์จะเข้ามาเรื่อยๆนะคะออเดอร์จะเข้ามาตลอดเนาะไม่มีเวลานั่งเลยนะคะบางทีไม่มีเวลาแม้กระทั่งจะกินข้าวนะทุกคน กินข้าวก็ยังไม่มีเวลาจะกินนะบางทีกินน้ำก็ยังไม่มีเวลาจะกินนะคะกว่าจะได้กินก็ต้องแบบหิวแค่ไหนเราก็ต้องแบบทำให้เสร็จก่อนนะคุณคะก็ทำไปถึงจนถึงเวลาปิดร้านนะคะทีนี้ปิดร้าน2 ทุ่มนะคะ2 ทุ่มนี้เราก็จะปิดแก๊สนะคะ ถ้าไม่มีลูกค้ามาสั่งก็คือจะปิดแก๊สได้เลย2 ทุ่มปิดแก๊สเสร็จแล้วก็จะมาล้างนะคะล้างเตาแก๊ส2เตาล้างเช็ดนะคะเช็ดให้สะอาดเลยนะคะแล้วก็จะมาล้างพวกถ้วยพวกชามนะคะล้างหม้อล้างถ้วยล้างชามมาล้างให้หมดเลยนะคะแล้วก็ถึงจะกลับบ้านได้นะคะตอนนั้นก็คือแบบ เกือบ3 ทุ่มนะคะกลับบ้านก็เกือบ3 ทุ่มบางทีก็2 ทุ่ม 40นะคะถ้าวันไหนเลทก็3 ทุ่มนะคะก็ดึกนะคะตอนวันแรกก็คือบอกเลยสะบักสะบอมมากทุกคนความรู้สึกแบบเหนื่อยนะคะทุกคนเหนื่อยมากเรากลับไปนอนสลบเลยนะคะวันนั้นและพรุ่งนี้เช้าเราก็ตื่นแต่เช้าไปทำงานเปิดร้านเหมือนเดิมนะคะเปิดร้านให้เถ้าแก่เหมือนเดิม9 โมงก็เข้างานเหมือนเดิมนะคะทุกคนพอทีนี้วันที่2มาเรารู้แล้วนะคะว่าน้ำมันมันกระเด็นใช่ไหมเราก็เอาเสื้อแขนยาวนะคะมาใส่เสื้อแขนยาวปิดถึงนี่เลยนะคะทุกคนแล้วก็รูดซิปถึงนี่เลย เสื้อแขนยาวแบบ ประมาณแบบจะปิดให้หมดถ้าปิดได้ก็คือจะปิดให้หมดหน้าตาเลยนะคะทุกคนจะให้เห็นแค่ลูกตานะคะแต่มันปิดไม่ได้เนาะตรงนี้ <laughs> กลัวหายใจไม่ออกนะคะเราก็ใส่แต่เสื้อแขนยาวปิดถึงนี่แล้วก็แมสนะคะ เราเอาหน้ากากไป2อัน2ชั้นเลยนะคะตอนนั้นเราใส่แมส2ชั้นค่ะก็คือตอนนั้นเฮียกับเจ๊ก็แซวนะคะว่าโหกลัวเราเป็นลมเนาะ จะหายใจออกไหมเนี่ยอะไรอย่างนี้ระวังเป็นลมนะอย่างเนี้ยเนาะค่ะเราบอกว่าเรากลัวน้ำมันมากกว่ากลัวหน้าไหม้มากกว่าเราก็บอกไปอย่างนี้นะคะพอใส่เสื้อ2ตัวนะคะทีนี้แล้วก็ใส่แมสสองชั้นนะคะโอ้โหเวลาทำกับข้าวร้อนกว่าเดิมอีกทุกคนร้อนมาก ร้อนแบบจะไหม้จะเปื่อยนะคะเหมือนเราจะละลายอะความรู้สึกเหมือนมันจะไหม้แล้วอะไรอย่างนี้ทุกคนมันแสบไปหมดเลยหน้าตาเนาะร้อนแบบสุดๆทั้งกลิ่นกับข้าวนะคะกลิ่นมันก็จะผสมปนเปกันนะถึงจะมีพัดลมตัวเล็กๆข้างบนตัวหนึ่งก็เอาไม่อยู่นะคะเพราะว่าเตาแก๊ส2เตาเนาะมันร้อนอยู่แล้วนะคะทุกคนมันเอาไม่อยู่หรอกพัดลมแค่นั้นใช่ไหมเวลาว่างแทบไม่มีนะคะ ถ้ามีเวลาว่างนิดนึงบางทีก็สมมุติว่างจะอยู่ช่วงประมาณบ่าย 2บ่าย 3นะคะ อาจจะมีเวลาว่างนิดนึงนะคะ ก็ถ้าว่างนี่เจ๊ก็จะให้เอาปลาสลิดนะคะ เอามาหั่นนะคะ มาแล่ปลาสลิดนะคะ มาแล่เอาก้างออกนะคะ ตอนนั้น ให้แบบเหลือแต่เนื้อนะคะ เพราะว่าเราจะได้ทอดให้ลูกค้าเนาะเอาไว้ทอดเป็นเมนูปลาสลิดนะคะ พอทีนี้เราก็ทำไปเนาะทุกคนเป็นเวลาทำได้อาทิตย์หนึ่งเนาะทุกคน โอ้โหรู้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงเลยนะคะ ทุกคนอาทิตย์หนึ่งนี่เห็นแบบ รู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะคะ ทุกคนคือ สิ่งแรกเลยที่เราสังเกตได้นะคะ จากตัวตนของเราที่แบบบ่งบอกสุดๆเลยนะคะ ก็คือสีผิวนะหน้าตานี่แบบดำมากนะคะ ทุกคนตอนนั้นฝ้าเริ่มขึ้นเลยนะคะทำแค่อาทิตย์เดียวฝ้ากระเริ่มขึ้นเต็มเลยนะคะ ทุกคนหน้าแบบดำลงเยอะมากแล้วก็ผิวนะคะ ขนาดว่าเราใส่เสื้อแขนยาวนะคะ ผิวเรานี่เนาะรู้สึกว่าคล้ำลงเยอะมากเลยนะคะ ทุกคนตอนนั้นมันหมองลงเยอะเนาะเพราะว่าไม่ต่างอะไรกับที่เราไปยืนอยู่ในแดดทั้งวันเนาะทุกคนเพราะว่ารังสีมันร้อนเนาะ ความร้อนมันอะเนาะมันทำลายผิวเราเนาะมันก็เลยทำให้ผิวเราดำคล้ำลงนะรู้สึกแบบโหทำไมมันโหดร้ายจังอะไรอย่างนี้หน้าเราจะเข้าฝ้าไหมเนี่ยเราก็คิดอย่างนี้เนาะทุกคน แล้วก็จนทำไปได้อาทิตย์หนึ่งนี้เราก็เริ่มเป็นหลายอย่างแล้วนะคะเฮียก็เลยบอกว่าจะขึ้นเงินให้นะคะ ตอนนั้นจะขึ้นเงินให้เราจาก 450 เป็น 500 นะคะ ทุกคนตอนนั้นขึ้นเป็น 500แล้วก็อ๋อก็ดีค่ะก็ดีใจเนาะเพราะว่าอย่างน้อยก็ยังขึ้นมาใช่ไหมคะ ถึงงานจะเหนื่อยเนาะแต่ว่าที่ร้านก็จะมีข้าวให้กินนะคะ ก็จะมี ข้าวเที่ยงให้กินแล้วก็จะมีข้าวเย็นนะคะ เวลาเราปิดร้านเนาะปิดเตาเสร็จเราจะปิดเตานี้แล้วก็ทำกับข้าวกินนะคะ ก็คือกินได้หนึ่งเมนู ตอนเที่ยงก็กินได้หนึ่งเมนูนะคะ เพราะว่ามันเหนื่อยนะคะ งานแม่ครัวนี่มันเหนื่อยมากสำหรับคนที่ไม่เคยทำก็ไม่รู้นะคะ ทุกคนขนาดฟ้าใสเองก็ไม่เคยรู้นะคะ ว่างานแม่ครัวมันจะเหนื่อยขนาดนี้เนาะทุกคนก็แค่รับรู้มาจากคนอื่นนะคะ ว่างานแม่ครัวนี่มันเหนื่อยนะ อะไรอย่างนี้มันร้อนนะ แต่ไม่เคยรู้เลยว่ามันร้อนจริง ๆ มันเหนื่อยจริงๆอ่ะในจุดนั้นมันเป็นยังไงเนาะทุกคน พอเราเข้ามาอยู่เราก็ถึงรู้ว่าอ๋อ อย่างนี้นี่เองมันเหนื่อยแบบนี้นี่เองเนาะทุกคนแต่ก็ยอมรับว่าที่เราทำกับข้าวยังไม่เป็นก็เถ้าแก่ก็ใจดีนะคะเขาก็ไม่เคยแบบดุด่าว่าอะไรเราที่แบบแรงๆนะคะ ไม่เคยนะคะ มีแต่บอกสอนแบบปกตินะคะ ก็คือยอมรับว่าใจดีนะคะบางตอนนั้นเราก็เริ่มมีความคิดที่แบบว่าจะทนได้ไหมเนาะอะไรอย่างนี้จะอยู่ได้ไหมเราก็มีความคิดในใจลึกๆนะว่าเราแบบถ้าทนไม่ได้จริงๆเราก็จะทนให้ได้สัก3 เดือนอะไรอย่างนี้เนาะทุกคน เพราะว่าเราอะสงสารเถ้าแก่นะคะ ทุกคนสงสารเขาที่เขาอุตส่าห์สอนเรานะคะ สอนให้เราแบบกว่าจะเป็นเนาะทุกคนกว่าจะสอนได้คนคนหนึ่งเนาะว่าต้องทำให้เป็นทุกอย่างใช่ไหมเราจะออกปุ๊บปั๊บเลยมันก็ไม่ดีเนาะ จนอยู่ได้ประมาณ เดือนหนึ่งนะคะ ทีนี้เดือนหนึ่งคือเราเป็นทุกอย่างเลยนะคะ ทีนี้ เฮียก็เริ่มปล่อยนะคะ เริ่มปล่อยให้เราทำคนเดียวนะคะ ถ้าเมนูไม่เยอะนะคะ เมนูแค่แบบ 2-3 เมนูอย่างนี้เฮียก็จะไม่มาช่วยนะคะ ตอนนั้นก็คือนอกจาก 5 เมนูขึ้นไป 4-5 เมนูอย่างนี้เนาะเฮียถึงจะมาช่วยเรานะคะ ปกติที่เรายังไม่ค่อยเป็นยังไม่ค่อยเก่งก็ทำกับเฮีย2คนนะคะ เฮียก็จะมาช่วยทำคนละเตาตลอดเลยนะคะ พอหลังๆเราเป็นแล้วก็เฮียก็จะเริ่มปล่อยให้เราทำคนเดียว แล้วก็รู้สึกว่าเหนื่อยมากขึ้นนะคะ แล้วก็คือรู้เลยว่าหน้านี้เริ่มเข้าฝ้าหมดแล้วนะคะ ทุกคนหน้านี้คือแบบดำจากที่แบบอยู่อาทิตย์เดียวก็ดำใช่ไหมคะ ตอนนี้ดำขึ้นมาอีกนะคะ ก็คือเราก็กลัวแบบว่าถ้าอยู่นานๆไปหน้าจะเข้าฝ้าหมดนะคะ ทุกคนก็เหนื่อยมาก แล้วก็เราทำงาน2เวลาเนาะเราก็แบบ ไม่ค่อยไหวนะคะ ร่างกายมันก็เริ่มแบบทรุดโทรมนะคะ ตอนนั้นก็มีความคิดที่อยากจะออกนะคะ ตอนนั้นอยู่ได้ 2-3 เดือน แต่ก็รู้สึกสงสารเฮียนะคะ เพราะว่าเฮียก็ทำคนเดียวนะทุกคน แม่ครัวคนเก่าที่ออกไปก็อยู่ได้ไม่ถึงปีนะคะ ทุกคน กว่าจะหาคนได้ก็เหนื่อยนะคะ ทุกคน ก็กว่าจะสอนเป็นเนาะเราก็รู้สึกสงสารเฮียนะคะ แต่ว่าเราก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะ ก็คือมันเหนื่อยมากๆ ร่างกายเราไม่ไหวเลยนะทุกคน เราก็จะพยายามสู้เนาะทุกคน พยายามอดทนให้มากที่สุดนะคะ ทนเท่าที่เราจะทนได้นะคะ ตอนนั้นความคิดของเรานะคะ ก็คือทนให้ได้มากที่สุด ก็เลยทนไปทนไปจนถึง 5 เดือนนะคะ ทุกคน พอถึง 5 เดือนนี้ก็คือรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วนะคะ เพราะร่างกายของเรานี่มันโทรมมากนะคะ ทุกคน มันทรุดโทรมขุมตาขอบตานี่ก็ดำมากนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่แบบขอบตาดำอยู่แล้วนะทุกคน เป็นภูมิแพ้นะคะ เราเป็นภูมิแพ้เนาะขอบตาก็จะดำนะคะ แล้วพอทีนี้เรานอนน้อยนะทุกคน กลับบ้านไปดึกนอนน้อยแล้วก็ตื่นเช้านะคะทำงานก็เยอะนะคะทำงานพูดได้ว่า10 กว่าชั่วโมงนะคะทำงานเข้างานตั้งแต่6 โมงจนถึง2 ทุ่มครึ่ง3 ทุ่มนะคะ กว่าจะได้นอนก็ประมาณ5 ทุ่มเที่ยงคืนเนาะแต่ละวันตื่นก็ต้องตื่นตั้งแต่ตี 4นะคะตี 4 ครึ่งตี 5นะคะเลทได้ก็ตี 5เพราะว่าเข้างาน6 โมงนะคะ ก็ถือแบบทำงานหนักมากนะคะ ทุกคนตอนนั้นทำงานแบบโหดร้ายมากเนาะเราก็เลยคิดว่าโหทำไมเราต้องทำร้ายร่างกายตัวเองขนาดนี้เนาะทุกคนแบบทรมานตัวเองขนาดนี้เนาะก็เลยแบบคิดว่างานแม่ครัวเราจะไม่ทำแล้วเราก็เลย แต่ตอนนั้นก็ยังลังเลนะคะ ลังเลที่จะไม่กล้าบอกเฮียนะคะ ไม่กล้าบอกเจ๊นะคะ เพราะว่าเกรงใจเขาเนาะทุกคนเราเกรงใจเขามากๆนะคะ เราเป็นคนที่ขี้เกรงใจคนนะคะ เกรงใจที่เขาสอนเรานะคะ กว่าจะเป็นเนาะเราก็จะมาลาออกอย่างนี้ใช่ไหมทุกคนก็ทำเขาก็คงจะผิดหวังนะคะ แก่สุขภาพร่างกายตัวเองนะคะ ตอนนี้มันทรุดโทรมลงหนักนะคะ ก็เลยตัดสินใจบอกเฮียนะคะ ว่าเราจะขอลาออก ไม่ทำแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ ตอนนั้นเฮียก็ตกใจนะคะ ก็คือแบบตกใจไม่อยากให้เราออกนะคะ ทุกคน เขาก็เลยเสนอให้เงินเดือนนะคะ บอกว่าจะให้เป็นวันละ700นะคะ ทุกคน จากที่เราเคยได้ 500 550 นะคะทุกคน เป็นวันละ 700 นะคะทุกคน เราก็ไม่เอานะคะตอนนั้น เพราะว่าเราเหนื่อยเนาะ เราสงสารตัวเอง สงสารร่างกายนะคะทุกคน ที่แบบมันหักโหมเกินไปอะเนาะ เราก็แบบคิดในใจก็เดี๋ยวตายไม่ได้ใช้เงินเนาะทุกคน <laughs> ก็คือแบบหาเงินได้ไปก็ไม่รู้จะไปใช้ตอนไหนเนาะ บางทีก็กลัวเอาไปให้หมอหมดนะคะ เราก็เลยไม่อยากทำต่อเนาะ ก็ทั้งหมดที่พูดมาก็มีประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือเรื่องราวสั้นๆนะคะ ที่เอาหยิบยกขึ้นมาเล่าให้พี่น้องฟังนะคะ ก็คือมันคือประสบการณ์ชีวิตนั่นแหละค่ะเนาะทุกคน ก็เลยหยิบยกขึ้นมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ เพียงสั้นๆเท่านี้นะคะ ก็ยังไงก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกๆท่านนะคะ ที่รับชมมาจนถึงตอนนี้นะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ฟ้าใสนะคะ แล้วก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็สวัสดีค่ะ สบายดีจ้า